ผู้ฟังที่ครับ สันสวนชวนคิดวันนี้ขอน้อมนำเอา ขุมทรัพย์จากพระโอษฐ์ มาเรียนฝากท่านที่เคารพ ซึ่งขุมทรัพย์จากพระโอษฐ์นี้ หมายถึง หนังสือชุดธรรมโคตร ของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณหลวงปู่พุทธทาสภิกขุ คือหนังสือ ที่มีชื่อว่าขุมทรัพย์จากพระโอษฐ์ ซึ่งวันนี้ จะน้อมนำมาฝากท่านที่เคารพ เป็นครั้งที่สอง ครั้งแรกนั้น ได้นำมาฝากว่าด้วยเรื่อง เนื้อนาที่ไม่เกิดบุญ ท่านผู้ใดไม่ได้ติดตามชม ก็ย้อนกลับไปคลิกดู วันนี้ ก็จะนำเรื่อง เนื้อนาบุญ เอามาฝากท่านที่เคารพ คราวที่แล้วบอกว่าเนื้อนาที่ไม่เกิดบุญวันนี้จะเป็นเรื่องเนื้อนาบุญของโลกไม่ใช่ธรรมดาเนื้อนาบุญของโลกด้วยนะครับ ทำไมจึงยกเรื่องนี้มาเป็นสารฝากท่านที่เคารพเนื่องจากว่าท่านที่เคารพนั้น จำนวน ไม่น้อยทีเดียว ที่ทำบุญแล้วไม่ถูกบุญ ดังที่กล่าวมาแล้ว ท่านไปทำบุญกับเนื้อนาที่ไม่เกิดบุญ มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร ไม่เกิดประโยชน์แทนที่จะเป็นการได้บุญแทนที่จะเป็นการทนุบำรุงส่งเสริมพุทธศาสนาให้รุ่งเรืองสืบไปปรากฏว่า ท่านไปทำบุญกับสิ่งที่ไม่เกิดบุญ กลายเป็นเกิดหนอนบ่อนไส้ กลายเป็นเกิด สิ่งอัปมงคล ปรากฏขึ้นในแวดวงของ ศาสนา เพราะนั้นท่านที่เป็นชาวพุทธ จำเป็นจะต้องรู้ ว่าถ้าจะทำบุญถ้าจะ บูชาใคร ถ้าจะต้อนรับใครถ้าจะทำบุญใครถ้าจะกราบไหว้บูชา ถ้ามันชลีใครท่านต้องรู้ ว่า คนที่อยู่เฉพาะหน้าท่านนั้นเป็นเนื้อนาบุญตัวจริง นะ ต้องเป็นเนื้อนาบุญตัวจริง แล้วท่าน กราบไหว้ก็จะไม่เสียหลาย ทำบุญก็จะได้กุศลทำบุญแม้น้อยนิดแต่จะได้อานิสงส์มากมาย นี่คือจุดสำคัญทำบุญแม้น้อยนิด แต่ได้อานิสงส์มากมายนั่นคือต้องทำบุญให้ถูก เนื้อนาบุญของโลกมาดูซิว่าเนื้อนาบุญของโลกนั้น ที่ปรากฏอยู่ในหนังสือเรื่องขุมทรัพย์จากพระโอษฐ์ของพระเดชพระคุณพระเจ้าคุณหลวงปู่พุทธทาสซึ่งท่าน คัดเลือกมาจากพระไตรปิฎก ฉบับบาลีสยามรัฐ มาดูว่าถ้าเราจะทำบุญให้ถูกบุญจะทำบุญเพื่อที่จะ อนุรักษ์หรือว่าส่งเสริมพุทธศาสนาให้รุ่งเรืองต้องทำบุญกับบุคคลอย่างไร เรื่องนี้สำคัญ ผู้ที่เป็นเนื้อนาบุญของโลกอย่างแท้จริงนั้น ต้องมีองค์ประกอบหรือมีลักษณะอย่างใดอย่างหนึ่ง ต่อไปนี้ หนึ่งเป็นผู้ที่มี องค์ประกอบสามคือมีศีล สมาธิ ปัญญา ศีลนั้นจำแนกเป็นสองประเภท ประเภทศีลนั้นจำแนกเป็นสองประเภท หนึ่งศีลบัญญัติ สองศีลธรรมชาติ บางท่านไม่เคยได้ยินศีลธรรมชาติ <laughs> ได้ยินแต่ศีลบัญญัติ ศีลบัญญัติคำว่าบัญญัติมันเป็นศัพท์ทางวิชาการถ้าพูดภาษาพูดก็เรียกว่าศีลสมมุติสมมุติสมมุติบัญญัติคือสมมุติบัญญัติคือสมมุติ บางท่านไม่เข้าใจ ถ้าบอกว่าศีลเป็นสิ่งสมมุติ ท่านก็งงหรือไม่งงก็เถียงเลยศีลมันไม่ใช่เรื่องสมมุติเป็นเรื่องจริงศีลมีสอง ประเภทสิบสองชนิดคือศีลบัญญัติหรือศีลสมมุติ ประการที่สอง ศีลธรรมชาติ ศีลธรรมชาติดูที่ใจเป็นหลัก ส่วนศีลบัญญัติดูที่กายกับวาจา <laughs> ชัดเจนนะครับเพราะนั้น คนจะเป็นเนื้อนาบุญของโลกต้องมีศีล เมื่อมีศีลแล้วมันก็ รวมไปถึงสมาธิด้วยคือ ความสงบเยือกเย็นของจิต นั่นคือเรื่องของสมาธิ เรื่อยไปกันถึงปัญญา ปัญญามันจะเป็นตัวกำกับทั้งศีลกำกับทั้งสมาธิ ถ้าไม่มีปัญญาศีลมันก็ ไม่รู้ไม่ชี้ สมาธิมันก็เข้าป่าเข้าดงเพราะนั้นตัวปัญญามันต้องกำกับศีลแล้วกำกับสมาธิด้วยเพราะนั้นเนื้อนาบุญของโลกต้องเกิดจากผู้มีศีลสมาธิแล้วก็ปัญญา นี้คือลักษณะของเนื้อนาบุญของโลกประการที่ไปไปดูเนื้อนาบุญของโลกประการที่สองเนื้อนาบุญของโลกประการที่สองนั่นเกิดจากการที่ ระวังสำรวมจิต เรียกว่ามีการสังวรมีการสังวรมีการระวัง ระวังอะไรระวังจิตถ้าใครปล่อยจิตให้ไปยึดติดในรูปเสียงกลิ่นรส โผฏฐัพพะแล้วก็ธรรมารมณ์ใครปล่อยจิตให้ไปยึดติดในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและธรรมารมณ์ ถ้าปล่อยจิตให้ไปยึดติดอย่างนั้น ใครเป็นอย่างนั้นถือว่าเนื้อนาที่ไม่เกิดบุญ แต่ถ้าใครระวังจิตไม่ยึดติดในรูปไม่ยึดติดในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและธรรมารมณ์ถ้า ระวัดระวังจิต เรียกว่าสังวรระวังจิตไม่ยึดติดในสิ่งเหล่านี้ ใครทำได้อย่างนั้นถือว่าเป็นเนื้อนาบุญของโลกประการที่สองมาดูเนื้อนาบุญของโลกประการที่สามเนื้อนาบุญของโลกประการที่สามเกิดจากผู้ที่เป็นอยู่ชอบ ใครเป็นอยู่ชอบจะถือว่าเป็นเนื้อนาบุญของโลกประการที่สาม ไปดู ข้อมูลเพิ่มเติมว่า เป็นอยู่ชอบคือเป็นอยู่ยังไงเป็นอยู่ชอบหมายถึงการเป็นผู้ที่ฝึกตนเอง บำเพ็ญเพียรทางจิต บำเพ็ญเพียรทางจิตจึงบรรลุถึงฌานสมาบัติ ตลอดถึง บรรลุถึงความเป็นอรหันต์ ผู้ที่ฝึกจิตจนบรรลุถึงฌานเบื้องต้นคือ ฌานสี่ จิตใจนี่ บรรลุถึงขั้นวิตกวิจารปิติสุข วิตกวิจารปิติสุข มีจิตเป็นอุเบกขาธรรม เป็นผู้ที่มีจิตบรรลุอยู่ใน ฌานสี่ ยังยังไม่พอคนที่จะเป็นเนื้อของโลกนอกจากจะบรรลุฌานทั้งสี่แล้วยังบรรลุถึงขั้นถึงสมาบัติแปด นะบรรลุถึงขั้นสมาบัติแปด ขั้นสุดท้ายคือเนวสัญญานาสัญญายตนะไปถึงขนาดนั้น ยังยังไม่พอ คนที่จะเป็นเนื้อของโลกประการที่สามยังต้องมีจิตหลุดพ้นวิมุตติหลุดพ้นอย่างสิ้นเชิง เป็นพระอรหันต์อย่างสมบูรณ์แบบ นี่ เนื้อนาบุญของโลกลักษณะที่สามเป็นเช่นนี้ ท่านที่เคารพครับมาดูเนื้อนาบุญของโลกลักษณะที่สี่ ผู้ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเนื้อนาบุญของโลกต้องเป็นผู้ที่ ไม่ทำอะไร ตามใจกิเลสไม่ทำอะไรตามใจกิเลสนะครับประการที่สี่นะครับ ไม่ทำอะไรตามอำนาจกิเลส กิเลสคือเครื่องเศร้าหมองจิต จะเป็นโลภตัว โลภะหรือตัวราคะ มันเป็นกิเลสกลุ่มเดียวกันคือความละโมบความอยากได้ไม่รู้จักสิ้นสุด อยากโน่นอยากนี่ ไม่ว่าอยู่ในเพศ บรรพชิตหรือจะอยู่ในเพศของอุบาสกอุบาสิกา ถ้ายังมีความอยากแล้วก็ทำตามความอยากแบบตะพื้นตะพือ ถือว่าท่านทำตามหน้ากิเลส มีความไม่พอใจใครแล้วก็ฉุนเฉียวโกรธตาดำตาแดงเป็นฟืนเป็นไฟแสดงให้เห็นชัดเจนอย่างนี้ก็แสดงว่าท่านทำตามหน้ากิเลส คนที่เลือกที่รักมักที่ชัง ก็ถือว่าเป็นคนที่ทำตามหน้ากิเลส นี่ ใครก็ตาม ที่ทำอะไรตามอำนาจกิเลส ขึ้นชื่อว่าเป็นเนื้อนาที่ไม่เกิดบุญ แต่ถ้าใครก็ตามไม่ทำตามอำนาจกิเลสไม่ทำตามอำนาจกิเลสไม่ทำตามความโลภความโกรธความลุ่มหลงมัวเมาอวิชชาตัณหาอุปาทานไม่ทำตามสิ่งเหล่านี้ ใครเป็นเช่นนั้นถือว่าเป็นเนื้อนาบุญของโลกประการที่สี่ คือผู้ไม่ทำตามอำนาจกิเลส <laughs> ไปดู ไปดูเนื้อนาบุญของโลกประการที่ห้า เนื้อนาบุญของโลกประการที่ห้านั้นเกิดจากการไม่ตกเป็นทาสของตัณหา ตัณหาคือความอยากมีอยู่สามประเภทคือกามตัณหาภวตัณหาแล้วก็วิภวตัณหา ผู้ที่จะเป็นเนื้อนาบุญของโลกประการที่ห้านี้จะต้องเป็นคนที่ไม่ตกเป็นทาสของความอยาก อันดับแรกคือไม่เป็นทาสของความอยาก อยากอะไรบ้างล่ะกามตัณหาก็อยากในกาม ไม่ว่าจะเป็นรูปรสกลิ่นเสียง เหล่านี้ ก็อยู่ในกลุ่มที่เรียกกันว่ากามอาจจะเรียกว่ากามคุณ ถ้ามีความอยาก ตกอยู่ในอำนาจความอยากประเภทกาม กามคือความรักความใคร่ จะรักใคร่ในรูปรสกลิ่นเสียงก็อยู่ในประเภทที่เรียกกันว่ากามตัณหา ใครตกอยู่ในอำนาจของสิ่งเหล่านี้ ชื่อว่าตกเป็นทาส ของตัณหา ใครทำอะไรก็มีความ ปรารถนาอยากเป็นโน่นอยากเป็นนี่ อยากเป็นโน่นอยากเป็นนี่ <laughs> ไม่ได้ทำงานเพื่องานไม่ได้ปฏิบัติธรรมเพื่อทำ ไม่ได้ทำตนเพื่อหลุดพ้นจากอัตตา ไม่ได้ปฏิบัติเพื่อจะลดทิฏฐิมานะ แต่อยากเป็นโน่นอยากเป็นนี่ เรียกกันว่า มีจิต วิ่งตาม ภวตัณหา คืออยากเป็นโน่นอยากเป็นนี่ หรือไม่อยากเป็นโน่นไม่อยากเป็นนี่ ก็ถือว่า ตกเป็นทาสของ วิภวตัณหา เห็นไหมเห็นไหม ถ้าหากว่า พุทธบริษัทไม่ว่าจะเป็นภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาตกเป็นทาสของตัณหาตอนนี้แล้วถือว่าเท่านั้น ไม่ใช่เนื้อแต่บนของโลกคนจะเป็นเนื้อแต่บนของโลกจะต้องไม่ตกเป็นทาสของตัณหาแต่ใดทั้งสิ้นนี้คือ ลักษณะของเนื้อดาวบนของโลกประการที่ห้าท่านที่เคารพครับไปดูลักษณะของเนื้อดาวบนของโลก ประการที่หก ประการที่หก ท่านอยากจะทำบุญกับผู้ที่เป็นเนื้อดาวบนของโลกประการที่หก อันนี้ค่อนข้างจะดูยากหน่อยแต่ก็ไม่ยากเกินไป ผู้ที่จะเป็นเนื้อนาบุญประการที่หกจะต้องเป็นคนที่ พิจารณาเห็นธรรม เป็นผู้ที่พิจารณาเห็นธรรม พิจารณาเห็นธรรมพิจารณาเห็นอะไร พิจารณาเห็นความไม่เที่ยงของสังขาร พิจารณาเห็นความไม่เที่ยงของสังขาร สังขารคือ จิตปรุงแต่ง สังขารหมายถึงภาวะของจิตที่มันคิดปรุงแต่ง วันหนึ่งหนึ่งวินาทีหนึ่งหนึ่งชั่วโมงหนึ่งหนึ่งไม่รู้ว่ามันคิดอะไรร้อยแปดพันประการความคิดร้อยแปดพันประการของจิตนั่นแหละคือความ ไม่เที่ยงของสังขาร นะ นะ มันเกิดดับเกิดดับเกิดดับเพราะฉะนั้นลักษณะของผู้เป็นเนื้อนาบุญประการที่หกนี่ท่านว่างไม่ได้เป็นเมื่อไรจะต้องมีจิตมาตองดู สังขารคือมองดู การเกิดดับของจิตดูว่ามันวินาทีนี้วินาทีถัดไปจะมีอะไรมาปรุงแต่งจิตให้มันคิดเรื่องอะไรไปบ้าง คิดเรื่องนี้แล้วก็ดับคิดเรื่องนี้แล้วก็ดับคิดนี้แล้วก็ดับมันจะเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นไตรลักษณ์ในลักษณะของจิต จิตมันเกิดดับเกิดดับ เร็วไวยิ่งกว่ากระพริบตา คนที่มีจิตมองเห็น ธรรมอย่างนี้ จัดว่าเป็นเนื้อดาวบนของโลกลักษณะที่หก <laughs> ต่อไปมาดูลักษณะเนื้อดาวบนของโลกลักษณะที่เจ็ด ลักษณะที่เจ็ดนี้ใครจะเป็นเนื้อดาวบนของโลกท่านต้องดูให้ดีๆท่านผู้นั้นจะต้องเป็นคนที่ไม่ลืมคำปฏิญญาณตน ฟังให้ดีๆ ลักษณะของเนื้อดาวบนของโลกประการที่เจ็ดเป็นคนที่ไม่ลืมตนไม่ลืมคำปฏิญาณตน ใครปฏิญาณตนเป็นสมณะจะต้องเป็นสมณะอย่างแท้จริง ใครปฏิญาณตนเป็นพุทธมามกะคือนับถือพระพุทธเป็นที่พึ่งนับถือพระธรรมเป็นที่พึ่งนับถือพระสงฆ์เป็นที่พึ่งปฏิญาณตนอยู่อย่างนี้ ถ้าทำตามปฏิญาณตน จะต้องเป็นคนที่ฝึกตน ฟังให้ดีๆนะ <laughs> ปฏิญาณตนว่าเป็นสมณะ ปฏิญาณตนว่าเป็น พุทธบริษัท ปฏิญาณตนว่าเป็นภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาท่านจะต้องหมั่นฝึกฝนตนเอง ให้สมกับคำปฏิญาณตนปฏิญาณตนที่ว่านั้นจะต้องทำยังไงคือฝึกตนเองให้บรรลุ ถึงธรรมตั้งแต่เบื้องต้นไปจนถึงเบื้องปลาย นั่นก็คือฝึกตนเองให้บรรลุ คุณธรรมตั้งแต่เบื้องต้นได้แก่โสดาบันสกทาคามีอนาคามีไปจนถึงอรหันต์ ผู้ที่ปฏิญาณตนเป็นพุทธบริษัทคือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนๆก็แล้วแต่ต้องมุ่งเดินทางไปในทางเดียวกัน คือมุ่งบรรลุธรรม มุ่งบรรลุธรรม อยู่ในเพศบรรพชิตก็ มุ่งบรรลุธรรม สู่ภาวะความหลุดพ้นเป็นพระอรหันต์ อยู่ในเพศของอุบาสกอุบาสิกาอุบาสกอุบาสิกาก็เป็น พุทธบริษัท เพราะบริษัทประกอบด้วยภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเพราะนั้นไม่ว่าจะเป็นภิกษุภิกษุณีไม่ว่าจะอุบาสกอุบาสิกาการปฏิบัติธรรมการศึกษาธรรมก็ต้องเดินไปทางเดียวกัน คือมุ่งสู่การบรรลุสกทามุ่งสู่การบรรลุตั้งแต่โสดาบันสกทาคามีอนาคามีจนเป็นพระอรหันต์เมื่อเป็นพระอรหันต์เสร็จแล้วภาวะของเพศบรรพชิตก็ดีภาวะของเพศคฤหัสถ์ก็ตามเนี่ย มันจะหมด จากความสำคัญมั่นหมายอย่างสิ้นเชิง เพราะฉะนั้น ผู้ที่จะเป็นเนื้อนาบุญของโลกจะต้องเป็นคนที่ ไม่ลืมคำปฏิญาณ นั่นคือปฏิบัติดังที่กล่าวนั้น มุ่งสู่มรรคผลนิพพาน เพียงประการเดียว จึงจะได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ไม่ลืมคำปฏิญาณนี่คือลักษณะของเนื้อนาบุญของโลกลักษณะที่เจ็ดได้ครับ ไปดูเนื้อนาบุญของโลกลักษณะที่แปด เนื้อนาบุญของโลกลักษณะที่แปดนั้นเกิดจากผู้ที่หมดพิษทางใจ เนื้อนาบุญของโลกลักษณะที่แปด เป็นเนื้อนาบุญที่เกิดจากบุคคลผู้ที่หมดพิษทางใจ หมดพิษทางใจก็คือคนที่มีศีลคนมีศีลจะไม่มีพิษกับใครๆไม่ว่าทางกายทางวาจาทางใจ หมดพิษทางใจคือคนคนที่มีศีลจิตเป็นสมาธิ สติปัญญามั่นคงตรงต่อ พุทธธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดจนถึงจิต ถึงวิมุตติหลุดพ้นอย่างสิ้นเชิงไม่ยึดมั่นถือมั่นใน สรรพสิ่งในโลกนี้นี้คือภาวะของผู้ที่เป็นเนื้อนาบุญของโลกลักษณะที่ แปดคือเป็นผู้ที่หมดพิษทางใจนี้คือ เนื้อนาบุญของโลก ลักษณะที่แปดท่านที่เคารพครับไปดูเนื้อนาบุญของโลกลักษณะสุดท้ายคือเนื้อนาบุญของโลกลักษณะที่เก้ากล่าวโดยย่อผู้ที่เป็นเนื้อนาบุญของโลก ประการที่เก้านั้นเป็นผู้ที่ตั้งอยู่ใน มัชฌิมาปฏิปทาตามหลักอัฏฐังคิกมรรคหรือมรรคมีองค์แปดตั้งแต่เริ่มของสัมมาทิฏฐิไปจนถึงสัมมาสมาธิ ไม่พอยังมีจิตวิมุตติหลุดพ้น เป็นผู้ที่ไม่ต้องศึกษาอีกแล้วเรียกว่าเป็นอาเสขบุคคลนี้คือเนื้อนาบุญของโลกประการที่เก้า เห็นไหมครับ เห็นไหมเห็นไหมเนื้อนาบุญของโลกต้องมีลักษณะอย่างนี้ครับ ท่านที่เคารพท่านได้ตระหนักทราบแล้วเกี่ยวกับ ผู้ที่เป็นเนื้อนาบุญของโลก ต้องเกิดจากคุณลักษณะ ข้อใดข้อหนึ่งใน เก้าประการนี้ นะ ลักษณะข้อใดข้อหนึ่งในเก้าประการนี้ใคร ปฏิบัติตนจนกระทั่งว่า รู้แจ้งเห็นจริงตั้งตนอยู่ใน หลักพระธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตามหลัก ตามที่กล่าวมานี้ นี่คือขุมทรัพย์จากพระโอษฐ์ เป็นขุมทรัพย์ที่ชี้บอก นำไปใช้ได้ทั้งภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาอุบาสกอุบาสิกาจะขึ้นชื่อว่าเป็นผู้รักษาพุทธศาสนาจะขึ้นชื่อว่าเป็นผู้ทนุบำรุงพุทธศาสนาอย่างถูกต้องแล้วท่านจะต้อง รู้จักบุคคลที่เป็นเนื้อนาบุญของโลก เมื่อท่านรู้จักบุคคล ที่เป็นเนื้อนาบุญของโลก ทั้งเก้าลักษณะนี้แล้วท่านก็จะ บูชาบุคคลที่ควรบูชาได้ถูกต้องบูชาบุคคลที่ควรบูชาได้แก่ผู้เป็นเนื้อนาบุญของโลกเท่านั้น ไม่ใช่ไปกราบไหว้บูชาใครก็ไม่รู้ ปลอมแปลงมาบวชปลอมแปลงเป็นภิกษุปลอมแปลงเป็นภิกษุณี หลอกลวงผู้อื่นว่าตนเองเป็นอุบาสกอุบาสิกา ท่านจะต้อง ยังรู้ให้ชัดเจนว่าบุคคลคนนั้นเป็นเนื้อนาบุญของโลกตัวจริงใช่หรือไม่ ถ้าท่านตระหนักรู้แล้วว่าเป็นเนื้อนาบุญของโลกซึ่งมีลักษณะข้อใดข้อหนึ่งตามที่กล่าวมาเมื่อกี้นี้ทั้งกรรมการนั้นมีลักษณะข้อใดข้อหนึ่ง อาจจะเป็นข้อแรกๆคือมีองค์สามคือมีศีลสมาธิและปัญญา แม้เพียงข้อแรกนี้ถ้าท่านมีอยู่แล้วก็ถือได้ว่าท่านผู้นั้นเป็นเนื้อนาบุญของโลกท่านสามารถที่จะไป บูชาบุคคลที่ได้ท่านสามารถที่จะไปต้อนรับบุคคลที่นี้ได้ท่านสามารถที่จะไปทำบุญกับบุคคลที่นี้ได้ท่านสามารถที่จะ กระทำอัญชลีกับบุคคลที่นี้ได้ ท่านทำบุญแม้น้อยนิดท่านก็จะได้อานิสงส์มากมายมหาศาลเพราะท่านทำบุญถูกบุคคลที่เป็นเนื้อนาบุญของโลกนี่คือสารสวนชวนคิดสกิจใจท่านที่เคารพวันนี้หวังว่าท่านคงได้ข้อคิดอะไรไม่มากก็น้อยขอกราบขอบคุณทุกท่านที่ตามชมขอบคุณครับ